ตอนนี้ฉันมีเคสเร่งด่วน คุณหมอโอ้ยแหกโค้งล้มกลางงานคุณหมอทั้งหัวแตกไปรักษาอยู่ในก้อนกันได้จังไรก็ต้องแล้วไปพูดอยู่แล้วเบิ้ง
เจ๊ โอ้ยมาบอกฟ้าไฟเป็นผู้หญิงยังมาฟ้าว่าฟ้าบ่ฟังพ้องฟังอย่างเฮา เป็นยังไงยังตายแต่น้ำหมอ เมาเรามานอนอย่างนู้นนี่ แดกเพื่อหมูเพื่อหมาตื่นขึ้นมาก็มาเฉียวมาลำเตยนี่ กูสร้างกูศูนย์กูสร้างกูศูนย์อ่ะ
ถ้าผมเป็นขี่แล้ว
เน่ เน่ เป็นยังไงก็ถ่ายแต่หมอแท้เป็นยังไงว่ากันไปหาหมอเป็นยังไงป้องกันไข่หัวโลกหัวหลอนจังเซ่
อ่ะคุณหมอ
แพ้ยาป่ะนี่แพ้ยาป่ะยังก็ป้องกันไข่หัวโลกหัวหลอนแท้
เอาคุณหมอ
มาแม่นจังไหนตัวน้าหมินเงาในบัดนี้เป็นยังก็ป้องกันไข่หัวโลกหัวหลอนจังเซ่
คุณหมอ
เนี่ย
อันเจ้าซุกโยหันมันมาเป็นคนไข้
ผู้ใด
ลูกไส้คอย อันว่าเหม็นๆหันมันบ่ได้เน่าใน
เป็นยังค่ะ
ฉี่ใส่ส่ง
เอาไงไปนี่ก็ปล่อยของสีใส่ส่ง
ไปห้องน้ำพระท่าน
อุ้ยบ่แม่นคนไข่หรอกปล่อยเข้ามาน้ำอยู่บางโดน กูยังอารมณ์บ่ดีกูยังอารมณ์เสียวยังหงุดหงิดอยู่นี่
แม่นล่ะค่ะคุณหมอ หนาบูดนางว่าจะมาหารักษาคน
อารมณ์บ่ดี
เออ อารมณ์บดีก็มาหารักษาคน
เอ้า
นากระบูดว่ากับประมวล เพราะว่าแต่โรงพยาบาลกุมภาวะนี่ตี
แม่
เอ้าคือว่าจังซั่น เขาเอามวนอยู่หมอกลุ่มภาวะ
หืม ว่ามวนอยู่เหลียวหมอกลุ่มภาวะ
น่ะ
ก็บอกว่ามวนนี่ทุกนางอยู่หนาห้องตรวจคือมึงนี่
คือวางสัน
พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตนผู้เฒ่าผู้โถไปเอายาเบาหวานแต่ตีสองตีสามไปจับบัตรคิวตั้งป้ายไว้หนาโต๊ะเริ่มทำงานแปดโมงเช้า
มาเห็นจังโมง
เดี๋ยวเบิ่งมาเห็นงานเก่าโมงเคืองผุด มาหอดหนาโบดนางว่ากระดาษอะไรนี่ ของใครคะของใครคุณยายกระดาษอะไรบัตรคิวเขาวางอะไรในตะกร้านี่ไม่มีตาเหรอนี่คุณยายคนนี้มาเป็นประจำทุกวันก็ไม่จืดไม่จำเนี่ยแล้วชั่งน้ำหนักวัดความดันมาหรือยังไปจับบัตรคิวก่อนไป
โอ้แม่
เขาเอาแห้งพนันบอ
ว่าวแห้งอะแล้วทั้งคำเอวใส่
เขายังไม่ได้ยิน
ผู้ใดสิหูหนวกคือเจ้าของอยู่หันละ บักลา
ครับ
ขันแม่เป็นหยังก็เอาไปใช้บ้านรถนะลูก
เอ้าคือว่าอยู่กลุ่มภาวะนี่
ว่าข้าโพดญาติหมอเพนสีดยาตายฮะ
ใส่สิเบิ้งให้ เจ็บบางไหนปวดบางไหน
เออตรวจหมอแล้วเร็ว
เจ็บบางไหนปวดบางไหน
ยังไม่ได้เป็นหยังค่ะ
ผู้ใดเป็นอย่าง
พูด ผู้เจ้าว่าแล้วเป็นขี้เราฮะแล้ว
เอาไว้ไม่ขี่เรานอกว่าแม่นติ
พ่อแม่น
มันไม่ขี่เรานอก
หมอหมอ
เอ๊ะ
เป็นหยังจังเอาตีนเคียงสั้น
ขี้เดียด เป็นยังไงนะคะอาการ
วิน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 
วินหัวบ่คะ
วินกินหีเจ้าวิน
เนี่ย มาวินกระเด็นหนามาใส่อยู่ เนี่ยเรียบปากเรียบเรียบ
บ่เรียกจังไดบ่เรียกจังได
อ้าว
กินนี้ที่คุ้นเคย
คือมาลำอุดรมึงก็บ่แวะบ้าน
แม่บ้านสิไปสีไม้ตัวใดเมียนอยู่โคราช
ท่านบอก เป็นยังไงนะคะอาการ
หายใจบ่หายใจบ่
หายใจบอก
ตายละคุณหมอ
ผู้ซอย
หา
ขันหายใจบอกกันสิเฮ็ดจังไหนคะ
เออถ้าอาการไม่ได้ต้องใส่ออกซิเจนค่ะคุณหมอ
ออกซิเจน
แม่นล่ะค่ะ
เอาถุงออกซิเจนฉุกเฉินมา
ได้ค่ะ
อยู่ในถุงนั่นแหละ
สวยเลยหมอสวยผมแน่ สวยนะหมอสวยผมนะ
ดีขึ้นไหมคะ
เฮ้ยคุณหมอ
จ้าจ๋า
ออกซิเจนจนเน่าเหรอที่ไหนพูดนี่
เอาคือวางสั่น
ผมลงข้อกับพี่เบ้
บ่ขมจังไหนหลวงตา
เป็นยังล่ะ
กินหีกับกินตัวท่วมกันเนาะ
ว้าย
เฮ้ยเราไปเห็นกระบอกสูเราฟังไหล
โอ้ยวินค่ะก็ก็วิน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 มัน
อ้าวยังมาดีขึ้นอยู่ คุณซอย เอายาดมมาค่ะยาดม
ได้ค่ะ
ยาดมยาดมยาดม
อันนี้ค่ะ
โอ้ยยาดมยังไม่ใช่ไงแท้
อันนี้มันไม่แม่นยาดมธรรมดานะคะคุณหมอ
ไม่อย่างนี่
ยาดม
ป้าจะมาอีเกียตื่น
เออสภาพมันไงเหรอเนาะอะดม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 
โอ้โหมาหอมแท้มาเชื่อนใจแท้ยาดมกายอีหยังน้อนี่น้อ
ยาดมตาค่อยเสียบ
อันตายังก็ค่ะ
ค่อยเสียบ
ขันยี่ห้อนั้นบ่ต้องดม
ให้จังไหนคะ
นางเหงาค่ะ
เขาให้ดมไม่ได้ให้นั่ง
เนี่ยคือว่าค่อยเสียกสั่น
ซื้อยี่ห้อมัน เอาลิ้นเลียอยู่หามันนี่ เสร็จเนี่ย หัวแตกพอดีดี
ไม่ตายแล้ว
อาจจะเลือดขังในสมอง
เฮ็ดจังไหนบัดนี้คุณหมอ
เอาแอลกอฮอล์มาค่ะหมอจะทำแผลค่ะ
ได้ค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หมอจะซอยนะคะ
หมอหมอ
จ้ะ
มันแมนอยู่ติ
เนี่ย
แอลกอฮอล์ยี่ห้อใดน่ะ
อ้าวหวานไปจะเม็ด
อ๋อ
ส่วนผสมแอลกอฮอล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เสียได้
ใส่ได้คือกัน
ใส่ได้คือกันไปได้เพราะจะใส่ละนั่น
ทั้งหลังนี่แหละ
เอาเนี่ยคือมาซื้อในงาน
คือให้เนี่ยกลมละห้าร้อยคุณน่ะ
ขายแพงแต่
เฮ้ยว่าเราก็ยกก่อน
ไปก่อนไปก่อน
อ่า ออกคนหีเบาแบบ
เออ ออกก่อนท้อง
กูได้เขียวเต้ยมาตีกับกู
เพิ่นหนีแล้ว
นี่หรอเปล่า เออใครแน่สนะ เฮ้ยอีหยังจะเกิดขึ้นกันแล้วแต่
เป็นหยัง
โยกซะก่อน
โอ้ยเหลียถ้าแผลบ่เนาะ
เอ้ยใส่นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเหรอ มันยังจะมาพาหีหมอสิ
หลวงตา
มันมันบอกโง่
หลวงตาจะไปพาหีหมอ ว่าเป็นสินสองสลึงหีแล้วขาดละสิ
เอาสำลีมาค่ะสำลี
อันไหนค่ะ
สำลี
อุ้ยคุณหมอ
เฮ้ย
อีฉันลืมสำลี
โอ้ยสิตายที่บูจะเตรียมของเตรียมของ
ขอโทษค่ะ
ยากหมออีกละ
หมออีกตั้งใจ
ใส่นะ
อ๋อของแท้ต้อง
คุณหมอ
เออ
ขันขั้นมาก่อนอยังงูนิ้งไปเกาข้างหลัง
ก็ได้ค่ะ
ให้นางชนะ
หาสำลี มันอยู่เลอเฟียมั้นี่ ใส่มือสองไปก่อนเด้อผู้ป่วย
โอ้ย
เดี๋ยวเอาขนออกก่อน
โอ้ย
คุณหมอหาอย่างคะ
แอลกอฮอล์กูไปเสียเบิด
คุณหมอลืมปิดฝาป่ะคะ
ไม่ได้ปิดค่ะ
คุณหมอลืมปิดฝามันอาจจะระเหยก็ได้ค่ะคุณหมอ
ดี
แม่นค่ะ
อ่ะอีปอบไปยังคุณมาเนี่ย เอ้า มึงไปเฟี้ยยังเขา
เธอกินเหล้าบ่
กินจังไหนเจ้าของกินเบิดแล้วน่ะ
เอาเขาซื้อไม่ก็ได้ เธอกินเหล้าหรือกินเบียร์
แม่
เฮ้ยเฮ้ยลูกศิษย์กูเอ้ย
แม่
เธอแบบใด
อืม
นัดเย็นบ่
อะ
ไปบ่
แต่มันตอบว่าได้เบิร์ดเลย
เอาได้เบิร์ดกูกับลูกคนตัว
คนลูกขับป่วย
เขาท้ายอีน้ำเลย
ตายตายตาย
เป็นจังไหนมานี่คุณหมอ
เขามีดอกแอลกอฮอล์
เป็นจังไหนมานี่
เอายาแดงเหนียว
เฮ้ย
ใช้แผล
นี่นี่นี่
โอ้ยเห็นทางไหนแสบแสบ
อาดมน้ำ
โอ้โหเห็นค่ะ
เอาเดี๋ยวหมอพันแผลให้นะคะใกล้ปลอดภัยหรอกค่ะ
เออซอยผมนะซอยผมนะ
เออเออเอออย่าถูหีหมอ โอ้ยโรคจิตอีหลีคนเฮานี่
คุณหมอ เป็นหยังจังเอาอันนั้นไปติดหัวคนไข้จังสัน
อ้าวนี่แหละแห้งสบายไม่ซึมเปื้อน
บ้านฉันเบิร์นแนวติดแผลได้นั่น
เอิ้นยัง
แต่ติ๊กเกอร์ติดหี
นะเราเราไปไปเราเรา
บักลาบักลามามาเล่าไว้ลูก
เอาเอาเอามาเราเห็นยัง มาเทศยัง
มัดไว้ตัว
มาเทศยัง
เดี๋ยวจิตมันมีปีกเดี๋ยวจะพาลูกตาบิน
โอโอเคไปพากันไป
เอาเรื่อง
อ๋อ ตดมาฟิวแต่มือนี่
ลูกละมาพอที่พาไปเลาะสังกะสีมา
โอ้คู่หูดูเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
เอาเอาเอาขึ้นยังยังสั่นมาเนี่ยหมายผู้ใดป่วยมาเนี่ย ซาทูเป็นลีนะแม่
โอ๊ยไปเถอะค่ะคุณหมอคนไข้ถ่ายอยู่เสียไปละไปละไป
ลาลาบักเสียดำมึงอย่าเริ่มทักมาเด้อลูก
จะเป็นห่วงเขาอยู่
คุณหมอ
จ้าจ้า
เป็นอย่างคือส่งฝ้าวเถอะ
เอาฝ้าวตัวคณะคนไข่ไปแม่
เนี่ยแหละ
จะฝ้าวไปได้ค่ะไหนๆกับมาเร็ว
ไม่เอา
ตรวจให้ฉันน้ำแน่
เจ้าไปยัง ฮะ ยังเกาะ ว่าดีๆชัด
ท่านหนี
ๆโอ้ยขั้นมองไหนก็ว่ามองหา
อยากอายว่าน้องเหอ
เป็นยังไงนะคะอาการ
ยังมือขึ้นคันคันคันบ่ปิดตาอยู่ ค่ะขั้นแนวมือหนึ่งฉันเอาลงมาหูเสาปูนอยู่ตารางเฮียนค่ะ
ไม่เป็นตะหล่นนะนะอ้าวมีภาพประกอบพ่อ ใจตัวให้
จ้า
อันนอนบนเตียงเลยค่ะ
นอนเลยบอกค่ะ
อ่าเดี๋ยวหมอจะเบิ่งให้นะคะ เอ่อข้าจะมาตรวจ โอ้ยหามเอ้ย มึงนั่นคือว่าพุทธรูปแท้
เอานอนจังไรเสิ
นั่นดีๆนั่นไงตัว
นอนไง
เอออันนี้ตัวภายในก็ โอ้ยตัวภายในยอขาพันกันไปอยู่ ไม่เคยไปหาติหมอ
บ่เคยไป อีปอบนี่ก็ว่ามัน
หวัดดีกับคุณสร้าง
คุณสร้างเขาจะเป็นใส่
แล้วเลี้ยงคุณสร้างคุณแผนเอามือ
คุณสร้างเขาจะใส่
เรียกส่งผมเนี่ย
โอ้ยมันเหลือเท่านี้ค่ะ อันนอนจังไหนบอกฉันเนี่ยค่ะคุณหมอฉันไม่เคยไปหาจักเทีย
นั่นทาจะนั่นกับผัวเจ้าน่ะนะ
ฮะ
นั่นทาจะนั่นกับผัวเจ้าน่ะนะ
นอนคือจะนอนกับผัว
เออจะเป็นปึก
ก็มาบอกแต่ที่แรก
ได้เลี้ยงได้เล่าอย่างได้ปึกเนี่ย ผู้ซอย
ขา
ลบลบ
เอาเราเพลงอย่างคุณหมอ
พโยกปืนไงมาแล้วนะ อุ้ยเป็นเหล้าหลุดอยู่ ก็จะเต็มมาทางหลังเนาะ เอออย่าเป็นปืนมาหนากูซักกูศูนย์กูซักกูศูนย์
คุณหมอ
เนี่ย
คุณหมอมาดีเทียนอย่าง
แล้วต้องเจ้าของเห็ดเนี่ย
ไม่อย่าง
เดี๋ยวลงมากว่ามันข่าวหลามกุมภาวะ
เออจะบอกป้าแมงไปกวักมาซื้อ
ชิดตายนี่จะมานอนทานี่
เอาคุณหมอบอกว่าถ้านอนกับผัวก็ฉันสินอนกับผัวจะกับแก้วออกเบิร์ดจะสี่ตัว
เราไม่เข้าใจยัง
เนี่ย อยากอายอยู่ได้สู้
ไอ้จังสิคือคือ
ได้ยัง
ก็ได้น้อยไปเรียนน้ำ
ง่อยง่อยแต่ฟังอ่ะสิ
เออถ้าไปตรวจภายในจังสิต้องนอนทาเบสิก
แกจังไหนแนะนำแน่
ที่นี่ต้องเอาทานี้
โอ้ปาด แม่นเบิร์ดติหนาหมอ
อยู่บ้านเครื่องนึง
โอ้โห พูดน้อยๆจะจะหอบมาหลายแท้ นี่บอกเขาว่าน้อยลงหัวผักวัวลงเหงามันตะเภาเครือน้อยหัวใหญ่ขนาด ป๊าดปล่อยมันปลาหมึกกรอบถึกน้ำ
มันซ่อนยัง
อันซ่อนหนีหมอ
ไปนอนทั้งเตียงนั่น มันรู้เรื่องรู้เล่าอย่างเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วค่ะ
นอนมานี่เฮ็ดเพิ่มมานี่ โอ้
หมอหมอ
ฮะ
เดี๋ยวฉันถอดเกิบก่อน กระใส่เกือบไว้มันคือหนังญี่ปุ่นโพด
โอ้ เก้าสิบองศาเซลเซียส ผู้ซอย
หา
หมอเห็นหางซี่
อย่างหางซี่
ฮะ
อย่างหางซี่
หนีสร้าง เอาขาลงเนี่ยหนาเกลียด บอกไปเนี่ย เด็กหน่อยสิเห็น
เออ
อ่ะหมอขออนุญาตถอดส่งในนะคะ
เออเออเออ
ว่าเป็นถุงปุ๋ย ว่าเป็นกินผ่าดอกผู้ซอย
กินอย่างหมอ
กินอย่างอื่น ขนสอด กูต้องไม่เห็นนี่อย่างนี่สัว ว้าว ว้าว
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
หมอ
ฮีจ้า ฮี
คุณหมอ
จ้า
หมอเห็นยังค่ะ
หยอกหี
ตายแล้ว
เอ้ย มาหน่อยนี่แม่ ขึ้นนาแร่แท้ เฮ้ย เอาเงินก่อน
คนไข้ได้บ่
บ่ได้แต่กูนี่ละ
ก็ให้ผู้ซอยบ่
เอออย่ามาดูแลเอามา โอ้ยเอาแม่มาละ จะเป็นยากซ่า ยี่สิบบาทนึงก็บอกคักบอกเนี่ยสองร้อยนึงกูจะไปได้เส้นใบตายกูติ อาจารย์ที่สักคนไข่
ขา
ไปตรวจโรงพยาบาลเออให้เพิ่นซ่องกล้องให้
โอ้มันจังละเอียดเนาะหมอเนาะ
เออ
โอ้ตายคุณหมออย่าฝ่าเมื่อเด้ออยู่กินข้าวน้ำฉันก่อน
อ่ะทั้งนี้เป็นตาได้กลัวมากคนไข่มาก
ไปไหม
ไก่ปะในแม่ก็มากพะนะ
ขอบคุณอีเมลหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ แม่อิ่มอ่อนเอออีอิ่มอ่อนมาล่าต้องแมนเป็นฝีอยู่มุม หมอไปกรีดฝีให้ จ้า
เอาหมอไปกันเด้อ
เอาจะเป็นอย่างคือสีช่องฟ้าวเท่
อ่ะจริงๆเราหมอมาเป็นหมอรักษาโรค
เอาหมอเป็นหมอรักษาโรคหมออย่างสั่น
หมอเป็นหมอฉีดนา
เป็นหมอฉีดนา เอาเป็นหมอฉีดนามาหล่อบังหีฉันเห็นอย่างบัดนี้
เอามาให้เบิ้งให้เนาะ นี่นี่หลังไปที่ระเบียบนี่หมอมาฉีดประจำนะคะ
ป้าดหมอมาประจำแสดงว่ามีลูกค้าประจำอยู่นี่
นี่ค่ะลูกค้าประจำคนนี้มาฉีดประจำเลยค่ะ
อุ้ยผู้ใดคะ
พิธีกรปากหวานค่ะ
พิธีกรปากหวานฉีดนาตี
เออ
ไปฉีดนาเห็นยัง
ไม่ยัง
ก็มาฉีดท้ายมันสูงขึ้นหัน
มันบ่มี
มันบ่มีแนวฉีดขา
เออ
อันอันนี้อันดับไหนคะ
อันนี้อันดับสองค่ะ อันดับหนึ่งนี่มันฉีดประจำแล้วจะว่าเข็มหักเลย
อุ้ยพ่อเราเห็นตกใจแท้บอกความมูลผู้ป่วยได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
ผู้ใดคะ
เอ๊ะพักดีค่ะ
หัวหน้าตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะฟังผมไม่เห็นห่วง
เดี๋ยว
นะ
คือว่าเห็นหุ้งคือแลนได้ ฮะ
ข่อยคิดว่ามันสิไปทางนี้
เอามันคือเอมอนเด้นักเสีย เออ
กูต้องตกใจหยังก้อนนี่
เรื่องอ่ะ
ขอโทษหลายๆอ้าย
จ้าจ้าจ้า
ข่อยบ่เคยเว้าให้เจ้าจักเทีย
เออไอ้เข้าใจยี่ดอก
ข่อยบ่เว้าพื้นคนจักเทียข่อยเป็นคนอยู่ซื่อๆอยู่แต่เจ้าของ
เออจะมันดีหลาย
เลี้ยงเจ้ามือใดเล่นอยู่ใกล้อุดรเกน้อยเต็มเต้นหันข่อยก็บ่เว้า อันนี้ข่อยก็ฮู้ข่อยบ่เว้า แต่ขันมือใดผัวคู่มานี่บ่ออกจากเต้นจักเทียอันนี้ข่อยก็ฮู้ข่อยบ่เว้าคือกัน
ปิดไม่แม่จานวุฒิจะเปิดไปให้ยังไง
หาลังมือกรรมการมาเปิดงานแต่เจ้าของร้านบ่ทันตื่นอยู่ อันนี้ข่อยก็ฮู้ข่อยบ่เว้า
ส่วนๆเป็นกำลังใจในพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆจากระเบียบวาทะศิลป์บอกเป็นความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้